I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจลุ้นมันมั่นใจไปกับ แอท แปด เค เบ็ท แอดไลน์ ไอ ดี แอท แปด เค เบ็ท สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่เจอร์เก้นคล็อปนะครับส่งความเห็นใจให้กับโอเลกุนนาร์โซลชาและปกป้องคริสเตียโนโรนัลโด พ่อพระชัดๆเจอร์เก้นคล็อปนะครับผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลได้แบ่งปันความคิดเห็นและเห็นอกเห็นใจเข้าถึงตัวของโอเลกุนนาร์โซลชากุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจากลิเวอร์พูลของเขานั้นบุกไปถล่มแบบเละเทะถึง ห้า ประตูต่อศูนย์คาถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนัดซุปเปอร์บิ๊กแมตช์เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ โดยเกมในนัดนี้นะครับลิเวอร์พูลเปิดหัวจากนาบีเกต้าจากนั้นเป็นดิโก้โจต้าก็ทำประตูที่สองได้อย่างรวดเร็วและแฮตทริกของโมซาลาห์ทำให้หงแดงคว้าชัยชนะเหนือคู่ปรับตัวฉกาจได้อย่างสบายใจ ห้า ประตูต่อศูนย์และทำให้แมนเชสเตอร์หล่นไปอยู่อันดับที่เจ็ดของตารางคะแนนโดยแพ้อาร์เซนอลวิลล่าและเลสเตอร์ซิตี้ในศึกพรีเมียร์ลีกแถมยังแพ้ให้กับยังบอยในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและเวสต์แฮมยูไนเต็ดตกรอบฟุตบอลถ้วยลีกคัพอีกนะครับ โดยหลังจากจบเกมทางเจอร์เก้นคล็อปก็ได้ถูกผู้สื่อข่าวยิงคำถามไปว่าอยากให้พูดถึงการแข่งขันของเขาในเกมนั้นในนี้สักเล็กน้อยซึ่งทางเจอร์เก้นคล็อปก็ตอบกลับไปว่าผมเข้าใจความรู้สึกของโอเลกุนนาร์โซลชากับผลการแข่งขันในเกมนี้เป็นอย่างดีเพราะในอดีตผมก็เคยพ่ายแพ้กับคู่แข่งในเกมดาร์บี้แมตช์แบบบทรูปมาแล้วนะครับ สองถึงสาม ครั้งซึ่งผมก็รู้ดีว่าคนเป็นผู้จัดการทีมจะต้องรู้สึกยังไงกันบ้าง และผมก็เห็นใจเขามากหมายถึงโซชาผลการแข่งขันนัดนี้มันไม่เป็นไปตามที่เขาตั้งใจนะครับและมันไม่ใช่ค่ำคืนที่ดีของเขาแต่ผมก็หวังว่าเขาจะสามารถพลิกสถานการณ์ในครั้งนี้และกลับมาได้จากนั้นเจอร์เก้นคล็อปก็ได้พูดถึงจังหวะที่การทำฟาวล์ใส่เคอร์ติสโจนของคริสเตียโนโรนัลโดในเกมนี้โดยระบุว่าผมได้ดูภาพรีเพลย์ในจังหวะนี้เรียบร้อยแล้วและผมก็มองว่าโรนัลโดทำรุนแรงไปหน่อยและหากจะถูกตัดสินให้เป็นใบแดงถูกไล่ออกจากสนามมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเพราะเขาเจตนาทำร้ายคู่แข่งอย่างชัดเจนแต่โชคดีที่เขาโดนบอลและสกอร์ในเกมนี้มันก็ขาดไปแล้วแต่ถึงตอนนั้นมันก็ยังเชื่อได้ว่าโรนัลโดอาจจะไม่ได้ยินเสียงนกหวีดในจังหวะนั้นจริงๆและในจังหวะนั้นเขาก็เตะใส่ลูกฟุตบอลจริงๆและมันเป็นจังหวะต่อเนื่องที่เร็วมากๆผมจะไม่โทษเขาเพราะเคอร์ติสโจนไม่ได้รับบาดเจ็บในจังหวะนี้แต่ถ้าเป็นไปได้ผมอยากจะให้เขาออกมากล่าวคำขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้น ผมจะไม่ขอพูดอะไรมากไปกว่านี้เพราะตอนนี้ผมกำลังมีความสุขกับผลการแข่งขันและลิเวอร์พูลของเราก็เก็บสามคะแนนเต็มในเกมที่ยากลำบากเกมนี้ได้ซึ่งมันก็ทำให้ทีมของผมนั้นกลับมาอยู่ในจุดที่ดีอีกครั้งเจอร์เก้นคล็อปกล่าวทิ้งท้าย บทสัมภาษณ์แบบหมดอาลัยตายอยากของแกรี่ เนวิลล์หลังแมนยูทีมรักพ่ายแพ้ลิเวอร์พูลไปแบบหน้าขายหน้า และจากที่เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานั้นนะครับสโมสรลิเวอร์พูลสามารถบุกไปยัดเยียดความปันใช้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคู่ปรับเก่าแบบเละเทะห้าประตูต่อศูนย์ถึงถิ่นโรงละครแห่งความฝันและเป็นการพ่ายแพ้ย่อยยับครั้งสำคัญครั้งหนึ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตั้งแต่โอเล กุนนาร์ โซลชาเข้ามารับงานเป็นกุนซือปีศาจแดงโดยล่าสุดแกรี่ เนวิลล์ก็ทำหน้าที่เป็นพิธีกรในสนามในวันนี้โดยเขาพูดแบบหมดอาลัยตายอยากว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ไหวจริงๆและนี่คือคำพูดที่กลั่นออกมาจากปากของเขาหลังเห็นความสยดสยองของลิเวอร์พูลในเกมนี้ แกรี่ เนวิลล์กล่าวว่าหลังจบเกมเกมนี้หลายคนคงมีคำถามว่าโอเล กุนนาร์ โซลชานั้นจะยังมีความเหมาะสมที่จะเป็นผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไปหรือไม่ซึ่งผมก็มองว่ามันยังเร็วเกินไปที่จะยอมแพ้ในตอนนี้ก่อนหน้านี้บอร์ดบริหารเพิ่งออกมาพูดเองนะครับว่าเขาต้องการสนับสนุนโซลชาเต็มที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าผลการแข่งขันกับลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ซิตี้ผลออกมาจะเป็นอย่างไรดังนั้นผมเชื่อได้ว่าบอร์ดบริหารคงไม่กล้าที่จะปลดโซลชาออกจากตำแหน่งในเร็วๆนี้อย่างแน่นอน ทำไมผมถึงมั่นใจว่าโซชาจะไม่โดนปลดสิ่งแรกเลยก็คือโซชาเพิ่งจะเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรไปหมาดๆและทางสโมสรคงไม่ได้เตรียมความพร้อมที่จะเปลี่ยนตัวผู้จัดการทีมเอาไว้ในโอกาสนี้ดังนั้นแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคงจะต้องเฝ้าดูผลงานของทีมแบบนี้ต่อไปอย่างน้อยจนถึงช่วงหลังจบฤดูกาลนี้และพวกคุณอาจจะได้เห็นความพ่ายแพ้ของแมนยูแบบนี้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆผมรู้ดีเกี่ยวกับเรื่องผลการแข่งขันว่าผู้จัดการทีมรู้สึกอย่างไรถ้าหากทีมของตัวเองที่คุมทัพแพ้คู่แข่งแบบเละเทะแบบนี้นั่นเพราะผมเคยคุมทีมในลีกลาลิก้าสเปนมาก่อนและผมก็เคยถูกบาร์เซโลนาถล่มแบบเละเทะถึงเจ็ดประตูต่อศูนย์ซึ่งต้องยอมรับว่าสำหรับผมณตอนนั้นมันคือผลการแข่งขันที่จุกอกมากๆและโซชาณตอนนี้คงรู้เหมือนกันกับผมเช่นเดียวกัน ตอนนี้ตัวผมเหมือนกับเป็นคนที่โชคร้ายเพราะหน้าที่การงานของผมต้องเข้าไปชมการแข่งขันของหลายๆทีมโดยเฉพาะแมนเชสเตอร์ซิตี้ ลิเวอร์พูล และเชลซีซึ่งผมก็เข้าไปชมเกมกับทีมเหล่านี้บ่อยมากและผมก็ต้องมาเห็นความยอดเยี่ยมของพวกเขาและต้องยอมรับว่าพวกเขาเก่งจริงๆและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังสู้อะไรกับพวกเขาไม่ได้เลยทั้งๆที่มีผู้เล่นภายในทีมระดับโลกอยู่ในทีมมากมายหลายคน และผลงานของทีมที่ดำดิ่งลงเหวขนาดนี้มันเกิดจากอะไรผมจะไม่โทษการทำงานของโซชาเพราะเขาเป็นเพื่อนรักของผมแต่โซชาก็ต้องรู้ตัวเองด้วยนะครับว่าทั้งหมดนี้มันเกิดขึ้นจากความสามารถในการคุมทีมของเขาล้วนๆฤดูกาลแรกที่เขาคุมทีมจบอันดับที่สามได้ไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครั้งแรกในรอบหลายปีส่วนฤดูกาลที่แล้วเขาพาทีมจบอันดับที่สองและจบอันดับเหนือกว่าลิเวอร์พูลแต่ในฤดูกาลนี้ผ่านไปแล้วสิบนัดทีมของเราอยู่อันดับที่เจ็ดและมีแต้มตามหลังจากฝูงเชลซีถึงแปดคะแนนดังนั้นเรื่องลุ้นแชมป์คงต้องลืมมันไปก่อนแต่ต้องยอมรับว่าผมดูคริสตัลพาเลซแข่งกับนิวคาสเซิลเมื่อวันเสาร์ฟอร์มการเล่นของพวกเขายังดูดีกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเกมนี้เสียอีกตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับถือเป็นทีมที่ดีมากเรามีผู้บริหารที่ดีที่พร้อมทุ่มเงินซื้อนักเตะชื่อดังเข้าสู่ทีม เรามีนักเตะชั้นยอดอย่างบรูโน่ ซานโช วาราน โรนัลโด เรามีกุนซือที่เป็นลูกหม้อขนาดแท้ของสโมสร แต่ผลงานของเราที่ทำได้เหมือนกับเด็กอนุบาล บางทีคำพูดของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันอาจจะทำให้ทีมมีการเปลี่ยนแปลง เพราะเขาอยู่ในสนามและเห็นความพ่ายแพ้ยับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในนัดนี้ด้วย หากตอนนี้ผมเป็นบอร์ดบริหารผมคงมองภาพออกในทันทีว่าทีมจำเป็นจะต้องมีการเปลี่ยนแปลง เพราะคุณเห็นกันมาแล้วกรณีของเชลซีเมื่อช่วงเดือนมกราคมปีที่ผ่านมา พวกเขาไม่ได้เชื่อใจลูกหม้อคนเก่าของทีมอย่างแฟรงค์แลมพาร์ดและปลดเขาออกจากทีมไปอย่างรวดเร็วแค่ครึ่งฤดูกาลและไปคว้าตัวโทมัสทูเคิลเข้ามาคุมทีมและสามารถพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสณตอนนี้โทมัสทูเคิลพาทีมคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับเชลซีได้อย่างน่าเหลือเชื่อตั้งแต่ที่มันเป็นผู้เล่นชุดเดียวกันกับที่แฟรงค์แลมพาร์ดเคยใช้งานในช่วงก่อนหน้านี้ ดังนั้นผมจึงอยากให้โซชาพิจารณาตัวเองเพื่อเห็นแก่สโมสร และเขาก็ไม่ควรถูกสโมสรปลดออกจากตำแหน่ง เพราะมันเป็นการทำร้ายจิตใจอดีตนักเตะลูกหม้อของสโมสรจนเกินไป แต่สำหรับความคิดของผมณตอนนี้คือทีมของเรากำลังพบกับหายนะ และเจอกับทางตัน ที่ยากจะกลับมาทำงานได้ดีจนกลับมามีลุ้นแชมป์อีกครั้ง เว้นเสียแต่ว่าทีมจะได้ผู้จัดการทีมคนใหม่แบบเร็วที่สุด ต่อให้โอเล กุนนาร์ โซลชาอยู่คุมทีมต่อไปอีก สาม ปี ผมก็เชื่อว่าเขาจะไม่สามารถก้าวขึ้นมาเทียบเท่ากับกุนซืออย่างเจเก้นคล็อปป์ เป๊ป กูเดียล่า หรือโทมัส ทูเคิลได้อย่างแน่นอน เพราะผมดูพวกเขาทำทีมมาโดยตลอด แกรี่ เนวิลพูดแบบหมดอาลัยตายอยาก นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนะครับ
I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. Your stories, they come from the heart.